If we don't believe in the doctrine of healing according to the scriptures,
เพราะถ้าเราไม่ได้เชื่อในเรื่องของการหายโรคที่มาจากพระคัมภีร์
you know, we are missing out a great blessing Christ purchased for us.
เราก็คงจะพลาดสิ่งที่เป็นพระพรอย่างหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาไว้ให้กับเราแล้ว
And we can allow sickness and disease to really stop the plan of God in our lives.
และเราอาจจะยอมให้ความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นตัวหยุดยั้งทำให้เราไม่สามารถเดินต่อไปในแผนการของพระเจ้าได้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าว ประเสริฐ
We thank God for this new week that we have before us.
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับสัปดาห์ใหม่นี้
Another week to grow in the Lord, another week to experience the good things God has prepared for us.
ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เราจะเติบโตขึ้นในพระเจ้าได้รับประสบการณ์กับสิ่งดีๆทั้งหมดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And we hope that you are staying connected to the Spirit of God, connected to the Word of God daily in your life.
และเราเองก็หวังว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณนั้นจะเชื่อมต่อกับพระเจ้าและก็ถ้อยคำของพระองค์
Remember that when we protect our spiritual life, it blesses us in every area of our lives.
อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราปกป้องชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของเราเอาไว้เราก็จะเห็นสิ่งดีๆหรือว่าการเติบโตในทุกๆด้านของชีวิตด้วย
You know, the physical world that we live in is greatly affected by the spiritual realm.
เพราะว่าโลกทางฝ่ายกายภาพที่เราอาศัยอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบมาจากโลกทางฝ่ายวิญญาณ
And many times when we fix things in the spiritual realm, we will see good results in the physical realm.
หลายๆครั้งที่เราแก้ไขสิ่งที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณเราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในฝ่ายกายภาพด้วย
So we want to always encourage you, never neglect your spiritual life.
เราอยากจะหนุนใจว่าอย่าทำเป็นไม่สนใจหรือว่าเพิกเฉยกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณ
Also, before we go further, please share this video with your loved ones.
ยังไงก่อนที่เราจะแบ่งปันสำหรับเช้าวันนี้อย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับ
In fact, help us by telling others about this channel so that they will be blessed by the Word of God in this channel.
ยังไงคุณสามารถที่จะช่วยเราได้โดยการแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักและเขาเองก็จะได้รับพระพรนะครับ
So this week, we are going to talk about a very important topic concerning God's Word.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันในเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้า
We'll talk about the truth about healing.
เราจะพูดเกี่ยวกับความจริงของการหายโรค
Now, as we, um, interact with many Christians across many denominations,
ในขณะที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคริสเตียนมากมายไม่ว่าจะอยู่ในนิกายไหน ก็ตาม
you know, there's so many different beliefs and perspectives about the doctrine of healing.
ก็มีความเชื่อมีมุมมองที่แตกต่างกันเยอะมากเกี่ยวกับหลักคำสอนในเรื่องของการรักษาโรค
You know, I've heard many Christians say this.
ผมได้ยินคริสเตียนบางคนพูดแบบนี้ ว่า
Uh, yes, we see the doctrine of healing in the Bible, but it is not very important.
ก็เราเห็นนะพระคัมภีร์เองก็พูดถึงเรื่องของการรักษาโรคที่มาจากพระเจ้า แต่คิดว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่
But I want to show you this week that the doctrine of healing is very, very important.
แต่ในสัปดาห์นี้ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นว่าหลักคำสอนในเรื่องการหายโรคตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ
And in order to live in victory and follow God's plan for our lives,
ในการที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ ดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
I believe that we must be rooted and grounded in the doctrine of healing from the Bible.
ผมเชื่อว่าเราจำเป็นจะต้องรู้เข้าใจและก็หยั่งรากลึกลงในหลักคำสอนเรื่องของการหายโรคที่มาจากพระคัมภีร์จริง ๆ
You know, while I agree with many Christians who say that healing does not really affect our salvation,
ก็ผมก็เห็นด้วยนะกับคริสเตียนหลายๆคนที่บอกว่าการหายไอ้หลักคำสอนเรื่องของการหายโรคเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับความรอดของเรา
and I totally agree.
ผมเห็นด้วย
If a Christian is sick and or, uh, passes away because of some kind of sickness,
ถ้าคริสเตียนเจ็บป่วยหรือว่าต้องเสียชีวิตไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บบาง ประการ
you know, it does not <laughs> mean they lose their salvation.
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสูญเสียความรอดที่ได้รับมา
It does, it does not mean that they are a second-class Christian.
หรือไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคริสเตียนที่ดีน้อยกว่าคนอื่น
And so healing does not affect our salvation.
การหายโรคมันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับความรอดของเราอยู่แล้ว
But that does not mean that the blessing of healing or the doctrine of healing is not important in our Christian life.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลักคำสอนในเรื่องการหายโรคตรงนี้จะไม่ใช่พระพรอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของคริสเตียน
If it is not important, then why does the Bible talk about healing so much, both in the Old and the New Testament?
เพราะว่าถ้าไม่สำคัญจริงๆแล้วทำไมในพระคัมภีร์เนี่ยทั้งพันธสัญญาเดิมแล้วก็พันธสัญญาใหม่ถึงได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้เยอะมากเลย
Now, just because healing does not affect our salvation
ก็แน่นอนว่าการหายโรคไม่ได้ส่งผลกระทบกับความรอดของเรา
does not mean that it is not important and, and necessary for our Christian walk.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะไม่สำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียน
I believe that it has great impact on our lives here in the earth.
ผมเชื่อว่าหลักคำสอนเรื่องนี้เนี่ยสามารถจะส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตบนโลกของเราได้อย่างยิ่งใหญ่เลย
I believe that understanding the doctrine of healing, the truth of healing from the scriptures, can greatly help us in our life here in the earth.
ผมเชื่อว่าการที่เรารู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับหลักคำสอนเรื่องของการหายโรคที่มาจากพระคัมภีร์ก็จะเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตบนโลกของเราด้วย
And it can also help us to minister effectively to people around us.
และยังช่วยให้เราสามารถที่ปฏิบัติรับใช้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วย
Well, let me begin by saying this first, that everything Jesus died to provide for us is important.
ผมก็อยากจะพูดแบบนี้ก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ต้องยอมตายเพื่ออยากจะให้เราได้รับในสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนั้นเลย
Of course, not everything is equal to our eternal salvation in Christ.
แต่ก็คงไม่มีอะไรที่จะมีความสำคัญเท่ากับความรอดที่เราได้รับในพระเยซูคริสต์อีกแล้ว
But everything Jesus died to provide for us is important and has an important place in our Christian life.
เพียงแต่อยากจะเน้นให้คุณเข้าใจว่าทุกอย่างเลยที่พระเยซูคริสต์ต้องยอมตายเพื่อให้เราได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา
The reason I'm saying this again and again is because
เหตุผลที่ผมพยายามจะย้ำตรงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่า
I don't want any Christians to, to brush this doctrine of healing aside, saying it's not important.
ผมไม่อยากจะเห็นคริสเตียนคนไหนเลยที่ปัดหลักคำสอนเรื่องของการหายโรคจากพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยออกไปเพราะคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องสำคัญ
You know, if we don't believe in the doctrine of healing according to the scriptures,
เพราะถ้าเราไม่ได้เชื่อในเรื่องของการหายโรคที่มาจากพระคัมภีร์
you know, we are missing out a great blessing Christ purchased for us.
เราก็คงจะพลาดสิ่งที่เป็นพระพรอย่างหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาไว้ให้กับเราแล้ว
And we can allow sickness and disease to really stop the plan of God in our lives.
และเราอาจจะยอมให้ความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นตัวหยุดยั้งทำให้เราไม่สามารถเดินต่อไปในแผนการของพระเจ้าได้
Or hinder us from walking in God's purpose for our lives.
หรืออาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถเดินในจุดประสงค์ที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตของเราก็เป็นไปได้
So I believe that every Christian, no matter what denomination, no matter what kind of church you are in,
ผมเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่คริสตจักรไหนหรือไม่ว่าคุณจะอยู่ภายใต้นิกายใดก็ตาม
we need to understand that the doctrine of healing is not just for some few selected Christians.
เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าหลักคำสอนในเรื่องของการหายโรคตามแนวทางของพระคัมภีร์นั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับกลุ่มที่พระเจ้าทรงเลือกเอาไว้แบบแบบแบบเลือกไว้อย่างพิเศษเท่านั้น นะ
You know, we cannot say that, well, that group believes in healing, but we don't.
เราไม่สามารถจะบอกว่าอ๋อกลุ่มนั้นเขาเชื่อในเรื่องของการหายโรคตามแนวทางพระคัมภีร์แต่ว่าเราไม่เชื่อ
But the thing is, we all have the same Bible.
เพราะความเป็นจริงก็คือเรามีพระคัมภีร์เล่มเดียวกัน
We all have the same truth, the same gospel.
เรามีข่าวประเสริฐเรามีความจริงเรื่องเดียวกัน
So I believe that there has to be a unity of faith concerning the doctrine of healing.
ผมเลยเชื่อแบบนี้ว่าท่ามกลางคริสเตียนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีความเชื่อที่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการหายโรคตามแนวทางของพระคัมภีร์
Now, again, let me say this though, that if I meet Christians who don't believe in healing, you know, I can still fellowship with them.
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าผมเจอกับคริสเตียนบางคนที่เขาไม่ได้เชื่อในเรื่องของ การหายโรคตรงนี้ ผมเองก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้
They're still our faith family members.
เขาก็ยังเป็นสมาชิกในครอบครัวแห่งความเชื่อของเรา
You know, just because we disagree on healing does not mean we have to attack each other or cut off each other.
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะไม่เห็นด้วยกันในเรื่องหลักคำสอนเกี่ยวกับการหายโรค และเราเองจะต้องเป็นศัตรูกัน หรือว่าเราจะต้องตัดขาดกันไปเลย
But here's what I believe. If the doctrine of healing is found in the scriptures, we have the responsibility to study and believe.
แต่สิ่งที่ผมเชื่อก็คือแบบนี้ว่าถ้าเราได้เห็นหลักคำสอนเรื่องของการหายโรคจากพระคัมภีร์เนี่ยมันก็คือความรับผิดชอบของเราละที่เราจำเป็นจะต้องเชื่อตามนั้น
So from my, from my own opinion,
ถ้าดูจากความคิดเห็นส่วนตัวของผม
right, according to what I've seen in the Word of God,
เป็นไปตามสิ่งที่ผมเห็นจากถ้อยคำของ พระเจ้า
I believe that healing, the truth about healing or the doctrine about healing is not just a side issue.
ผมเชื่อว่าหลักคำสอนในเรื่องของการหายโรคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่เล็กน้อยเลย
It is an important doctrine we have to be grounded in in our Christian life.
แต่เป็นหลักคำสอนที่มีความสำคัญมากๆและเราเองจำเป็นจะต้องหยั่งรากลึกลงไปในหลักคำสอนนี้สำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนของ เรา
Because I'm telling you, the devil will use sickness and disease to really destroy our lives.
เพราะผมอยากจะบอกคุณแบบนี้ว่ามารมันก็จะใช้ความเจ็บป่วยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเป็นช่องทางหนึ่งเนี่ยที่จะคอยโจมตีหรือว่าทำลายชีวิตของเรา
But if we are grounded in the truth of healing,
แต่ถ้าเราเองเชื่อมั่นในหลักคำสอนเรื่องของการหายโรค นี้
we can live in victory in this area.
เราก็สามารถจะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นในด้านนี้ได้
So let's begin talking about why the doctrine of healing is so important.
ให้เรามาเริ่มต้นด้วยการดูว่าทำไมหลักคำสอนในเรื่องการหายโรคเนี่ยจึงมีความสำคัญ
You know, here's the first thing that I want you to listen with an open heart.
อันนี้คืออย่างแรกที่ผมอยากจะให้คุณเปิดใจแล้วก็ตั้งใจฟังดีๆ
Did you know that healing and health reflects the original plan of God?
คุณรู้ไหมว่าการหายโรคการมีสุขภาพที่ดีนั้นน่ะส่งผลกระทบกับแผนการของพระเจ้าด้วย
You know, when you look at the uh, life of Adam and Eve before the fall,
ถ้าคุณมองดูชีวิตของอาดัมกับเอวาก่อนการล้มลงในความบาป
you see that there was no sickness, there was no disease in their life and in the world.
คุณก็จะเห็นว่าในโลกนี้แล้วก็ในชีวิตของพวกเขาเนี่ยยังไม่มีเรื่องของความเจ็บป่วยไม่มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บใดๆเกิดขึ้น เลย
You, you know, when you read the first three chapters of the book of Genesis,
เพราะถ้าคุณอ่านจากหนังสือปฐมกาลในสามบทแรกนั้น
which tells us a story of creation and then Adam and Eve and then their fall,
ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการทรงสร้างของพระเจ้าเรื่องของอาอาดัมกับเอวาและหลังจากนั้นก็การล้มลงในความบาปของพวกเขา
we don't really know how long Adam and Eve stayed in the Garden of Eden before they fell.
เราก็ไม่รู้หรอกว่าอาดัมกับเอวาเนี่ยอยู่ในสวนเอเดนอันเนี้ยมานานแค่ไหนละก่อนที่เขาจะล้มลงในความบาป
But w- what we do know very clearly is this,
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เรารู้อย่างชัดเจนเลยก็คือ
that sickness and disease and curse and decay and death came only after the fall.
ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บความตายคำสาปแช่งสิ่งเลวร้ายทั้งหมดเนี่ยได้เกิดขึ้นหรือเข้ามาในโลกนี้หลังจากที่พวกเขาล้มลงในความบาป
Which gives us a very clear understanding of God's blueprint for human life and creation.
จึงทำให้เรามีความเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับภาพพิมพ์เขียวที่พระเจ้ามีไว้ให้กับโลกใบนี้แล้วก็รวมไปถึงชีวิตของเราทุกคน
So I believe this, that healing and health reflects God's original plan for our lives.
ผมเชื่อว่าการหายโรคการมีสุขภาพที่ดีก็สะท้อนออกมาจากภาพพิมพ์เขียวที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราตั้งแต่เริ่มต้น
And that original plan of God cannot be changed by the devil.
และ แผนการ และแผนการดั้งเดิมของพระเจ้าตรงนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาถูกเปลี่ยนแปลงได้โดยมาร
That's why even after the fall,
หลังจากการล้มลงในความบาปแล้ว
even after curse, sin, sickness, and disease entered the world,
หลังจากที่ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บความบาปความตายสิ่งเลวร้ายได้เข้ามาในโลก
God still revealed himself as the healer to his people.
พระเจ้าเองก็ยังเปิดเผยกับผู้คนของพระองค์ให้พวกเขาได้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้รักษาเขา
God performed miracles of healings in the lives of people.
พระเจ้าได้ทำการรักษาโรคให้กับผู้คนอย่างอัศจรรย์
So we see that this original plan of God concerning health and healing
เราจึงได้เห็นแผนการดั้งเดิมของพระเจ้าที่ได้กำหนดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการหายโรคการมีสุขภาพที่ดี
is reflected in the dealings of God with his people.
ก็สะท้อนออกมาจากการที่พระเจ้าเองได้ปฏิบัติกับผู้คนของพระองค์อย่างไร
So we cannot say, as Christians, we cannot say, well, because of the fall, we can no longer believe in healing and health.
ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราไม่สามารถจะพูดได้ว่าเออเราจะไม่เชื่อในเรื่องของการหายโรคหรือว่าการมีสุขภาพที่แข็งแรง
No, no wonder the Bible teaches us to live by faith and not by what we see.
เพราะว่าโดยความเป็นจริงแล้วพระคัมภีร์ก็สอนเราว่าให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่ตามองเห็น
Meaning that what we believe about God, what we believe about our life, should not come from the fallen world.
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับชีวิตของเราเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยมันไม่ควรจะมาจากความคิดเห็นหรือมุมมองของคนใน โลก
But from the revelation of God's original plan, who God is for us.
แต่ควรจะมาจากการเปิดเผยสำแดงในถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใดสำหรับเรา
I want to quickly read one scripture, which we'll talk about more tomorrow, though.
ผมอยากจะอ่านในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอธิบายความหมายจากข้อพระคัมภีร์นี้ด้วยกัน
In First Corinthians six twenty, it says,
ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อยี่สิบได้บอ กว่า
For you are bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด
The, the truth I want you to see from this scripture is this.
ความจริงที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ
That yes, God's number one priority is the salvation of our spirit.
แน่นอนว่าอันดับแรกสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือความรอดที่เราจะได้รับก็คือรอดในวิญญาณของ เรา
But remember, the Bible says God also cares about our body, our physical body.
แต่อย่าลืมว่าพระคัมภีร์ก็ยังบอกอีกว่าพระเจ้าก็ยังให้ความสนใจกับส่วนที่เป็นร่างกายของเรา ด้วย
And God wants us to experience healing and enjoy good health.
พระเจ้าต้องการให้เราได้รับประสบการณ์กับการหายโรค การมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความสุขในชีวิต
Well, so we'll dive into this more this week.
ก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาดูเรื่องนี้ด้วยกันมาก ขึ้น
But our time is up today. We hope that you'll have a wonderful day. God bless you.
แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ยังไงขอพระเจ้าอวยพร แล้วพรุ่งนี้เราจะกลับมาศึกษาในเรื่องนี้ด้วยกันต่อ